ครับ สวัสดีครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ในเรื่องราวของการลงทุนนะคะ
เรื่องราวของการลงทุนตลาดคงอยู่แถวนี้แหละครับ consolidate อยู่แถวนี้แหละ
อืม ค่ะมิน
แนวต้านก็ไม่น่าจะยังเกินตรง
ค่ะ
1,320 นะครับ แล้วก็แนวรับก็จะติดอยู่ที่
ค่ะค่ะ
1,290 นะครับสำหรับกรอบในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือผันผวนอยู่ในกรอบตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
แต่ทีนี้ผมอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของหุ้น
ทีจีโปร
TGPRO ดีกว่านะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
ผมเข้าใจว่านักลงทุนหลายท่านที่ซื้อเข้าไปเนี่ยเราอาจจะมีการติดอยู่นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บริเวณ 68 69 สตางค์
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คงจะต้องแสดงในเรื่องของความรับผิดชอบสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับในเรื่องของตัวราคาหุ้นที่ปรับลงมาเนี่ยนะครับทั้งที่ตัวของพื้นฐานไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เท่าที่เช็คไปแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวผลประกอบการในไตรมาสนี้เนี่ยนะครับสำหรับ Q ที่3มันก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการออกมาแล้ว turnaround เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่มีการเช็คข้อมูลไปทางผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ประเด็นก็คือนะครับสิ่งที่ผมพลาดไปก็คือในเรื่องของตัวแรงขายทำกำไรในระยะสั้นที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าในส่วนของนักลงทุนบางส่วนที่มีการซื้อหุ้นมาก่อนหน้าเนี่ยต้นทุนต้องยอมรับนะครับ จากบริเวณ 50 ตังค์นะครับ 55 ตังค์ก็มีการขายทำกำไรกันลงมานะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาเร็วมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ามองกันแล้วเนี่ยในส่วนของตัวราคาหุ้นเนี่ยผมคิดว่าดาวไซด์ไม่น่าจะลึกนะครับ ก็คือบริเวณ
ค่ะ
58 สตางค์เนี่ยน่าจะเป็นฐานแล้วก็สร้างฐานอยู่ได้นะครับ แล้วก็ภายในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน หรือว่ากลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับหลังจากที่รายงานกำไรออกมาแล้วดีขึ้นจริงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ความเชื่อมั่นของตลาดกลับคืนมานะครับแล้วเมื่อกำไรมันดีขึ้นนะครับณราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการปรับตัวขึ้นไปได้เองตามในเรื่องของตัวพื้นฐานของตัวบริษัทนะครับตรงนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของตัวกำไรที่จะออกมาในรอบนี้น่าจะเป็นไปตามเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัว ปัจจัยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเนี่ยถ้ามันไม่ดีขึ้นมาจริงเนี่ยผมคงจะต้องคอยตามอัปเดตให้ นะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
TGPRO แล้วกันนะครับ ก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าคนที่มีอยู่นะครับถือนะครับ แล้วก็รอดูในเรื่องของตัวงบการเงิน ผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้น แต่ถ้าผิดพลาดไปแล้วเรื่องของการเข้าไปในราคาที่สูง สามารถที่จะถือต่อได้นะครับ ถ้าไม่อยากที่จะมองในเรื่องของการคัดลอสนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวราคาเมื่อพื้นฐานมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นราคาก็จะต้องมีการขึ้นมาสะท้อนในเรื่องของตัวพื้นฐานเองตามปัจจัยของพื้นฐานของบริษัทเองนะครับ ตรงนี้ก็คงจะแนะนำมาไว้สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยหลังจากที่แนะนำไปแล้วเนี่ยมันผิดจากที่คาดการณ์แล้วก็มีการปรับตัวลงมาแรงนะครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ก็คงจะต้องมีการแสดงความรับผิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับผิดชอบกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
รับยังไงตัวราคาพื้นฐานเองที่คุณวิกิจให้ไว้ราคาเท่าไหร่คะ
ยังอยู่ที่เดิมครับที่ 84 สตางค์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของตัว fair value นะครับ
ค่ะ ก็ราคาพื้นฐานหุ้น TG Pro ที่คุณวิกิจจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำไว้นะคะ
มีคำถามไหม ครับ ครับ
กรอบอยู่ที่
ครับ
58 สตางค์ถึง 84 สตางค์นะคะ
ครับใช่แล้วก็
อืม
ไม่แน่ใจจะซื้อปิดกันทันหรือเปล่านะครับหุ้นที่แนะนำในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็จะมีพวกตัวของพฤกษาหรือว่าตัวของ
ค่ะ
ซีเฟสนะครับก็มองในเชิงของตัวเทคนิคก็น่าจะดูแล้วเด่นกว่าตลาดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ทุกท่านที่ตามหุ้นของคุณวิกิจก็สบายใจกับข้อมูลที่ให้ไว้ ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้เป็นหุ้นเน่านะคะ
ครับ ไม่แน่นอนครับแต่ว่าพอดีว่ามันอาจจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็คงจะประกอบกับในส่วนของในตลาดเองเนี่ยมันอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรความผันผวนหรือว่าความวิตกกังวลกันนะครับจากในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่การตลาดบางท่านที่อาจจะมีความวิตกกังวลแล้วก็เร่งขายกันลงมานะครับตรงนั้นก็ถือว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับในเชิงของตัวนักวิเคราะห์เองหรือมุมมองของผมเองเนี่ยผมก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมในเรื่องของตัวพื้นฐานที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะเกาะติดสถานการณ์กับเราสดๆร้อนๆขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดี
ค่ะ